มาถึงเวลาทำน้ำจิ้มแล้วนะครับ อันนี้ EP 4นะครับ EP 4ของการกินมะม่วงนะ
แล้วน้ำเกลืออีกครั้งแล้วก็ทำน้ำจิ้ม
โอ้โห แล้วก็
กินอะไรทั้งทีมันต้องเป็นสุขอนามัยนะ
แล้วก็ใส่น้ำ
แล้วน้ำเกลือออกไปก่อน
ขยี้แล้วก็ล้างอีกครั้ง แล้วก็ใส่น้ำล้างอีกครั้ง ใส่น้ำล้างอีกครั้ง ตัดคลิปไปก่อนนะ
หาถ้วยทำน้ำจิ้มก่อนดิ หาถ้วยทำน้ำจิ้มดิ ส่องไปทำไมอะ ไป
เดี๋ยวแล้วกล้องเป็นไรวะเหมย
ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ไม่ได้แล้ว ไม่เอาวันนี้ไม่ได้
มาทำน้ำจิ้ม